ครับ ครับ สวัสดีครับ มาตามแอดนะครับ มาฟังพ่อฝันแม่น ลาวฝันเนาะครับ ถูกหวยลาว 300 มาเบิ่งเนาะครับ เมื่อวานเพิ่นถูกหวยลาว 300 เพิ่นก็ฝันต่องวดอีกนะครับ ตามแอดนะครับ มาฟังพ่อฝันแม่น
โลดนะ คันฝันยาวนั่น ยาวอาลาดไป มันบ่จะถืกดอก มันบ่จะคิวดอก
แม่น เฮาฝันได้ ฝันหน่อยเดียวแล้วมันถืก มันคิว มันแม่น
นี่ผมมั่นใจนี่ เพราะว่าเลขผมกับเข้าเรื่องกับเลขดังมากนะ
ครับผม
เลขดังมากของไง อะไร หยัง ของเลขสร้างอะนะ
อ๋อ
เลข ผมเบิ่งชุดนั้นก็ ผมเปิดยูทูบเบิ่ง ผมก็ เขาเห็นนั่น เขาเห็น 37 แม่นบ่
เออ
แต่ว่าผมเบิ่งอยู่ข้างนอกก็ อายุตัวอยู่เทิงกับเขาเลขผมอีก 23 น่ะ เขาบ่เห็น แต่ว่าผมเห็นคนเดียว
เออ
เขาเลขผมอีกทั้งสองตัวเลยนะ
เลขเขาเจ้าก็ได้
ครับผม แต่ว่าเลข 23 เทิงหัว 37 น่ะ บ่มีไผเห็น ไผก็ชี้เส้น ก็ชี้เส้นคือ 37 น่ะนะ
ครับ
ผมเห็นเลข 27 23 นั่น อายุหัวเลขก็ 37 น่ะ
ครับ
งามคือกัน
แต่ว่าอันนี้ในฝันเป็นเรื่องเป็นราวมาแม่นบ่ ฝันแม่นบ่พ่อ
ครับ ในฝัน
เสียงเขาเว้ามาแม่นบ่เนี่ย เขาเว้าว่าเลขตัวนั้นตัวนี้ว่าซั่นบ่ เขาจังได๋
เขาว่าเลขอะ คันว่าอยากได้ ผมก็ฝันคืนเดียวกันนะครับ คืนวานนี่ พร้อมกันกับเลข
เลขลาว
เลขลาว เรียกว่าผมคือว่าสิเป็นเลขไทยนะ เพราะผมสิบ่ซื้อหนักนะ บ่ได้เป็นมาเป็นเลขลาวนะ
ฝันพร้อมกันแม่นบ่
ฝันคืนวานนี่ผมนะ คืนเลขลาวสิออกนั่น แต่ว่าผมมาลุ้นเลขลาวคืนเนี่ย 2 ทุ่ม 15 นาทีนะ
แต่ฝันจำนวนนี้นี่เป็นฝันตัวเดียวกันกับที่เรียก 29 แม่นบ่
แม่น แบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดให้เห็น แต่ว่าเพิ่นจำนวนในบอนว่าผมซื้อ 304 เลขลอตเตอรี่เพิ่นว่าสิเข้า ที่ได้เลขอะ เลขรางวัล
สามตัว
หน้า สามตัวหน้าหลังเด้อ เพิ่นว่าแนวนี้นะ แต่ว่าผมลุกมาแล้วผมสะดุ้งตื่นเลย โอ้ย ยาย ผมข่อยฝันได้ ข่อยฝันว่าเพิ่นสิให้อีกได้ เลขลอตเตอรี่นี่ เพิ่นว่าสิให้เข้าเลขรางวัลสามตัวหน้าหลัง ผมว่าแนวนี้นะ
เออ เออ
จะมายายเลยว่ายกมือขึ้นสาธุแล้วว่ะ จะมาผมคอยฟังมึงอยู่นี่ จะว่าผมจะเน้น 37 นี่อีก ใต้ดินนี่
ใต้ดินเนาะ
ใต้ดิน เอาใต้ดินเลย ผมจะเอา 37 กับ 23 นี่ ผมจะเอาเต็มที่เลยนะ
สองคู่นี่เนาะบ่พ่อ
ครับผม แต่ว่าเลข 23 บ่มีไผเห็นนำผมดอก พวกเบิ่งอยู่ในหั่นน่ะ เขาเจ้าตีใส่เป็น 37 ตัวเดียว แต่ว่าผมเบิ่งอยู่ทางนอก ผมเห็นอยู่หัวนี่ บักสองงามบัดยังเลย คือเขาเขียนไว้ เขาก็บักสามนี่ งามบัดยังเลย
แสดงว่า แต่ว่าฝันแล้ว อันตัว 29 ก็ฝันคือกัน พร้อมกันไล่กันล่ะแม่นบ่ ก็เลยไปซื้อเลขลาว
แม่น พร้อมกันเลย พร้อมกันเลย
แต่ว่าซุมนี้ ซุม 37 กับ 23 32 นี่ 32 นี่คิดว่าเป็นเลขใหญ่แม่นบ่ เลขไทยแม่นบ่
เป็นเลขใหญ่ เป็นเลขใหญ่
มันสิบ่มาเลข
แน่ๆ เลย
มันสิบ่มาเลขลาวบ่ อย่างอีกบ่ หรือจังได คิดว่า
บ่เป็น ผมมั่นใจเป็นเลขใหญ่เลยนี่ เลขวันที่ 1
มันสิเป็นเลขวันที่ 1 เนาะ
แต่ว่าเลขสองปอง แต่ว่าผมบ่อยากเว้าไปเว้ามาดอก ผมย้านเขาล็อกบนในเรือน ย้านมันดัง
บ่ล็อก บ่ล็อก
ดังแล้วนะ
บ่ล็อกดอกโยมพ่อ บ่ล็อก
แม่นบ่
เออ คันมันบ่ดังอีหลีนั่นจะบ่ล็อกดอก แต่ว่าอัน จังงวดก่อนงวดต่อเราสะพานมานี่ พ่อก็เคยถืกเคยฝันแม่นอยู่แล้วแม่นบ่
ฝันอยู่ แต่ว่าหากบ่มีเงินซื้อนะ หากบ่มีเงินซื้อ เอาให้ยายมาขายยาอยู่นั่น อยู่เมืองไอ้นคร เพิ่นเอายามาส่งให้ ว่ายากินแก้โรคเกาต์นะ เอาไปก็ถืกสองงวด ตั้งแต่พร้อมบุญ ตั้งแต่พร้อมน้องคุ้ม ตั้งแต่ 606 พุ้นแล้ว
อ๋อ
ถืกมาคู่งวด หากบ่เคยมาให้เฮาจักเทื่อเลย
บ่ แต่ว่าฝันได้ทุกงวดแม่นบ่
ได้ทุกงวด แต่ว่ามาฮอดเฮือนเลย โทรมาก็โทรมา มาฮอดเฮือน นำมาฮอดเฮือนน่ะ เฮือนเลย
แต่พ่ออยู่ไสก็อยู่อุบล ที่บ้านอยู่อุบลบ่ อยู่ไส
อยู่คำปะหลายนี่ ฝาก
คำปะ
ทางขึ้นธาตุ
คำปะ คำ
ทางมาธาตุพนมนี่
อ๋อ คำปะหลาย ทางนครพนม พระธาตุพนมพุ้นติ
เออ นี่ล่ะ ถ้าอยู่มาเห็นเลย จากบ้านโคกสุวรรณมา หมู่กอกมา โคกสุวรรณ หนองแอก หนองแอกกับสำขา คำปะหลายนะ
อ๋อ อำเภอธาตุพนม
มันมีโรงพักดอก โรงนา โรงพักศาลาน้อยเนี่ย
อยู่ธาตุพนมบ่ หลวงพ่อ พ่อ
บ่ อยู่คำปะหลาย
คำปะหลาย ทางไหนเนาะมันเนาะ เขตอุบลบ่
20 หลักหนึ่ง
อุบลบ่
20 กิโลหนึ่ง
อุบลบ่ หรือสกลนคร หรือนครพนม
มีนะ ทางแวะอำเภอบ้านหวานนี่
อำเภอบ้านหวาน
เออ สี่แยกไฟแดงนี่
อยู่ขึ้นจังหวัดใดพ่อ โยมพ่อ
อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนี่นะ
โอ้ พุ่น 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 บันไดแล้ว ว่าซะเนี่ย
เออ
หนองหวัน คำป่าหลาย
แต่ว่าผมก็ทหารพรานมาจากไอ้ลงนู่นภูหัง ตะพ้องเนี่ย ผมจะว่าผมก็ปลดเกษียณนั่นแหละ
โอ้ ครับผม
ผมก็ปลดเกษียณแล้ว 60 กว่าแล้ว
แล้ว
65 แล้วผมนะ
เดี๋ยวพ่อซื้อหยังพ่อเนี่ย
พ่อไส้ซื้อนะ
พ่อไส้ติ
ซื้อเล่นเขาเอิ้นพ่อจำปา
ครับผม
ผมเป็นทหารตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่คราวไอ้เฒ่าไอ้นั่นนะ เฒ่าเอียง เอียงอะนะ เฒ่าเอียงเป็น
สวริตบ่
เออ ตั้งแต่สวริตกับพวกไอ้เฒ่าเอียงอยู่แถวพุ่นตั้งแต่ก่อนตะส่วนนี่ดอก
พ่อใหญ่อาทิตย์พุ่นแหล้ว รุ่นพ่อใหญ่อาทิตย์ ก็ลองอีกมาพุ่นแหล้วแม่นบ่
เออ แม่น
เอา แต่ว่าได้สองตัว คือว่ามั่นใจแล้วบ่พ่อ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วว่า
เลข ล้านเปอร์เซ็นต์
เลข 37 กับ 32 นี่มั่นใจเลยแม่นบ่
23
23 บ่ อ๋อ
เลขผมบ่ได้กลับได้ เลขผมบ่ได้กลับเลย บนคือบน ล่างคือล่างนะ
23 แม่นบ่
23 บ่ได้กลับเลยนะ
เออ กับ 37
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าผมบ่อยากปากเว้าไปใส่ ผมย้านมันดังอะนะ
เออ เฮาสิซื้อเป็นสองอย่างก็ได้เนาะ ซื้อบนซื้อล่างก็ได้เนาะ พ่อ
แม่น นี่ผมก็กำลังนั่น ผมก็กำลังลุ้นเบิ่งอะ น้องฟุกอยู่เด้นี่
บ่
บุญนำโชค
บุญนำโชค บุญพารวยเนาะ
ครับผม ผมยังเปิดเบิ่งนำ ติดตามนำคู่มื้อเลย
ครับ อ๋อ ครับผม
ครับผม
อันนี้แล้วโยมพ่อกำลังสร้างห้องน้ำ สร้างกุฏิตอนนี้
ครับ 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 ครับ
เพิ่นขาดเหลือ เพิ่นขาดเขิน เพิ่นก็เลยยูทูบมาถ่ายทำ ก็เลยพอได้สร้างได้แปลงห้องน้ำห้องในวัดวาอารามก็สิบ่ไคขึ้นอยู่บ่ซั่นดอกเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นก็เลยมาถ่ายทำให้
เพิ่นสิโปรดสิพายอยู่เหรอเนาะ
พอได้สร้างได้แปลงไปเนาะโยมพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม เอ้า คือจบแล้วจังหยัง แม่นหยังเงินหมดบ่ มันคือตัดไป
เงินเบิด
อ๋อ จะได้ว่าเงินเบิดเนาะ
ครับผม
บ้านนี้พ่อได้ซื้อไป พ่อได้ซื้อไปไว้ไปล่ะ ได้ซื้อได้หยังไว้บ่ ท่านซื้อไปไป ท่านได้
เลขไอ้ไทยนี่ผมซื้อตั้งแต่เลขไอ้ เลขน้องภูมิไว้อะ เลขไอ้ 04 น่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าผมมาฝันนั่น ฝันได้ มื้อฝันก็คือ คืนวานนี่ก็ได้เลขลาว พอดีได้ทุนอีกนะ พอดีได้ทุน ผมสิยองเลขไทยนี่นะ ที่ว่าผมเนี่ยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ในสองปอง อย่าปากไปปากมาเป็นเด็ดขาด
ครับผม ครับผม
ครับ มันดังหลาย มันเข้าฮอดกองสลากเด้
มั่นใจว่ามันสิมาแท้ 37 คือกับ 23 นี่ติ
23 บ่ได้กลับได้ เลขผมเนี่ย เข้ากันกับเลขช้างเลยนะ
บ่
เลขช้างเดี๋ยวนี้เขากำลังรำถวายอยู่เดี๋ยวนี้
เลขช้างเขาเจ้าก็ดังมาคือกันบ่ เคยถืกเคยเข้าคือกันบ่
เข้า 417 เมื่อกี้นี่เด้ มันบ่ อันมันมาข้าม มันมาข้ามวัดบ่ อันว่างหั่นน่ะ มันบ่ข้ามดอก บ่ข้ามดอก แต่ว่าเพิ่นหัวแต่ให้อีกนี่ เพิ่นหัวแต่ให้อีก เห็นอยู่ในข้อนี่ แต่ว่าผมเบิ่งน่ะ ห้วย พวกเพิ่นเบิ่ง เพิ่นซี้แต่ใส่แต่ 37 ห้วย ผมไปตบ ตบเอิกตึบเลยนะ ตรงกันเลยนะ
แต่ว่าเลขเขา เลขเขา
เพิ่นซี้ใส่ 37 ไผมาก็ซี้ใส่ 37 37 ตัวอยู่หัวนี่ 23 งามปานหยังเลย บ่มีไผเห็นนะ
บัดนี้มันเลยมาตรงกับเลขพ่อแม่นบ่
ตรงกันกับเลขผมเนี่ย ตึงหมดทั้งสองฟองเลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ผมคิดในใจนะ มา ผมมาฝันอีกนะ ฝันอีก สิได้โชคนำน้องภูมิอีก ลอตเตอรี่นี่ ได้โชคนำน้องภูมิอีกนี่
ครับ
จักสิเป็นล่างเป็นบนน่ะไป
เลขน้องภูมิติ
บ่ เลขช้าง จักสิเป็นล่างเป็นบน
อ๋อ เลขช้าง มาตรงกันเนาะ
ตรงกันกับเลขผม จักสิเป็นล่างเป็นบน แต่ว่าผมคิดว่าเป็นบนอยู่นี่อะ ของน้องภูมิสิเป็นล่างเท่านั้นแหละ เพราะว่าแม่เพิ่นก็ฝันไปซื้อนมอยู่เซเว่น ก็ 56 กันเด้ เลขราคานม
ครับผม
56 56 ตัวเดียว นั่นผมก็ย่านเป็นล่างอีกหั่น แบบเดียวกับว่า 53 คนเมื่อกี้นี่แหล้ว
เนาะ
เออ ผมย่านลงล่างของแม่น้องภูมินั่น
แต่ว่าก็คอยฟังมึงเนาะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จังใดก็ เดี๋ยวอันจังใดผมสิโทรหาอีกเด้อ
ครับผม ครับผม
ใกล้ๆ มื้อสุดท้าย ใกล้โค้งสุดท้าย หรือว่าฝันเกี่ยวฝันจังใดฝันดี หรือว่าพ่อได้มานี่ไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีมั่นใจแล้วว่าซั่น เฮาค่อยคุยกันอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะ ใกล้ๆ มื้อหวยออกเนาะ โยมพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ จังซั่นก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อเด้อ ที่
ครับ ขอบคุณ
ที่โทรมาบอก
ครับ
ที่โทรมาบอกให้ทางนี่ฟัง ทางผู้ข้าฟังเด้อ จังซั่นเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
เอา สาธุครับ สาธุ
สาธุ สาธุ
มันๆ มันๆ มีโชคแล้วโยมพ่อ
ครับ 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 ครับ